สมบัติที่ท่าน ต้องการในโลกมนุษย์ จัดมา ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน เกิดขึ้นกับชาวราศีมีน โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้านแล้ว สมบัติโลกมนุษย์ ได้มาจัดเต็ม แต่ได้มาอย่างไรเหรอ คนอื่นจะมาพูดว่าท่านไม่ได้ ได้มาอย่างไร คำที่ท่านอธิษฐานจิตคำที่ท่านขอไว้ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตา ขอให้ข้าพเจ้าได้สมหวัง ท่านจะสมหวังต่อแต่นี้ไปเพียงแค่ท่านตั้งจิตตั้งใจมั่น ตั้งใจเพื่อจะอธิษฐานจิตข้าพเจ้าขอเป็นคนดีถวาย อยู่ในศีลธรรม และดวงชะตาของท่านไม่รวยให้มันรู้ไป โชคชะตาของท่านจะเปิดในปี 2567 จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตบากบั่นมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า และมุ่งในครั้งนี้ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีนั่งนับเงินล้าน เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเงินไหลลงมาจากฟ้า นะครับเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ครอบครัวของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจรจาต่อรองพาทีจะได้ราบรื่น เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแห่งการที่ท่านจะได้โชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์รวยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรือง การรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตากำลังหมดไปสิ้นสำหรับใครบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะเพราะว่าชาวราศีมีนฮึกเหิม และก็มั่นใจในโชคชะตาของตัวเองสูงเป็นอย่างมาก อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแต่ว่ากำลังแอบดูท่านอยู่ ดูท่านดูซิว่าท่านเป็นคนดีจริงหรือไม่ ถ้าดีจริงเอ็งเอาไปรางวัลที่1 72 ล้าน ครับหมอสั้นเพียงแค่เปรียบเฉยๆ โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาการริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนท่านประสบความสำเร็จ ในปีนี้เป็นข่าวดีที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลาภลอยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัวการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้าย3ดาบด้านขวา3ดาบโดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียดการแก้ปัญหาการปลดล็อกเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่าน ช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใสถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับธงที่ปักเทียนชัย นะครับบรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุ นะครับมีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับพลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ คำขอที่ท่านขอไว้จะสมหวังดังใจหมายแต่ว่าท่าน ขอโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เจตนาเป็นสำคัญสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องตั้งจิตตั้งใจมั่นขอให้ถูกหลักถูกเกณฑ์ นะครับแต่ขอให้เยอะเข้าไว้ นะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเทพเทวดาฟ้าดินนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว ขอได้หมดนะครับทรัพย์สมบัติโลกมนุษย์จัดมาเลยนะครับ10 ล้าน100 ล้านหมื่นล้านนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับจะขอแค่แสนเดียวน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่าเงินเปรียบเหมือนดังกระดาษเปรียบกับเทพเทวดาชั้นฟ้า นะครับท่านไม่ได้สนใจกับสิ่งเหล่านี้ นะครับ เงินเป็นเพียงแค่กระดาษนะครับเหมือนแบงก์กงเต็ก นะครับท่านอยากได้แบงก์กงเต็กไหมล่ะนะครับแต่เรากงเรามาเราเจกเราแปะยาย อยากจะได้พอเผากระดาษเงินกระดาษทองไปแล้วเอาไปใช้ในปรโลกได้เขาเชื่อกันอย่างนั้น แล้วถ้าท่านเอาเงิน นะครับเงินของโลกมนุษย์ไปใช้บนสวรรค์ได้หรือไม่ ใช้ไม่ได้ครับเขาบอกว่าสมบัติเหล่านี้นะครับ เมื่อท่านลาจากสังขารของท่าน นะครับเงินเหล่านี้เป็นเพียงแค่เศษกระดาษไม่มีค่าทันทีก็เหมือนกันครับ ท่านอยู่โลกมนุษย์ท่านก็อยากได้สมบัติโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นก็ขอมาเลยนะครับขอให้ลูกหลานเผามาให้รวยๆนะครับถ้าท่านอยู่ในปรโลกแต่ถ้าท่านอยู่ในโลกมนุษย์ท่านขอเทวดา ท่านเทวดาช่วยส่งมาหน่อยเงินล้านเงินแสนจะได้ร่ำรวยและแผ่บุญถึงไปเทวดาก็เหมือนกับนะครับเรากงเราเจกเราแปะเราอื้มนะครับให้บุญลูกหลานถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะได้จุนเจือกัน นะครับรวยรวยต่อจากนี้ไปนะครับ โชคชะตาสมบัติโลกมนุษย์จัดมาท่านจะได้ร่ำรวย ดวงชะตาของคุณช่างใสสะอาด จิตใจของคุณมีความสุขแช่มชื่น ไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่ช่วงชะตาอาจจะขาดจุดประสงค์ มีความสับสนในตนเอง ความสุขความเจริญท่านทำถูกต้องแล้ว มีความคิดแรงปรารถนาจินตนาการในหัวมีเมฆหมอก เป็นคนไม่มีสมาธิ มีความไม่แน่ใจ แต่ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ห้าวหาญ เด็ดเดี่ยว ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ลักษณะท่าทางบารมีของท่านจะบังเกิด รวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยจิตใจของท่านบริสุทธิ์ สดใสสุดผ่อง เป็นจุดสิ้นสุดและเป็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักร เป็นการทำให้สิ่งต่างๆมีความสมบูรณ์ พูนผลประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของท่านอาจจะรู้สึกว่า ธุรกิจการงานสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา มันมีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มันมีสิ่งต่างๆคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิตแห่งความงอกงาม คุณเป็นคนได้รับอบรมมาอย่างดี มีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ เป็นคนที่ได้รับความเจริญรุ่งเรือง จากความพยายามในอดีต ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะเจออะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงคุณดีอยู่แล้ว อำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะมีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ปิดหูปิดตา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดวงชะตาเป็นไปได้ด้วยดี รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ชีวิตกำลังพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจังกำลังบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับชาวราศีมีนปีนี้สมบัติโลกมนุษย์จัดมาจัดเต็ม ขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ